ครับวันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสเปคกะโหลกพอดีเราได้สเปคกะโหลกตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นในโมเดลตัว Overlord ที่จะเป็น gen ใหม่ออกมานะครับตอนนี้ก็คือหลายๆแบรนด์หลายๆวงการจักรยานเนี่ยหันกลับมาพัฒนาตัวเบ้ากะโหลกให้มัน stiff มากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น คราวนี้ตัว Overlord ตัวที่เราได้มาใหม่มันก็จะใช้กะโหลกในสเปคที่เป็นกะโหลกในรหัสรุ่น T47A ตอนนี้มันจะมีความสับสนระหว่างกะโหลก T47 นะครับมันจะมีอยู่2แบบแล้วตอนนี้ถ้าในสเปคแรกก็จะเป็นตัว T47 จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ T47 ในสเปคแรกที่เราเอาออกมาใช้กับรถในแบรนด์ของเราก็จะเป็นพวกตระกูลเสือหมอบที่ใช้ก็คือเบ้ากะโหลกที่กว้างขึ้น ตัว T47B -24 เนี่ยก็คือ24ก็คือสำหรับ support แกน24นะครับแต่ตัวกะโหลกที่เป็น T47B มันจะใช้กับ ตัวเบ้าเฟรมที่มีขนาดกว้างขึ้นก็คือระยะกะโหลกระยะฐานกะโหลกตั้งแต่86มิลขึ้นไป ก็จะอยู่ในส่วนใหญ่จะไปโผล่อยู่ในตระกูลของเฟรมเสือหมอบรุ่นใหม่ๆ ก็คือได้เบ้าฐานกะโหลกที่กว้างขึ้นแล้วก็ทำเป็นระบบเกลียวระยะกะโหลกก็ยังอยู่46มิลอยู่ครับแต่ว่าเป็นแบบเกลียวอัดเกลียวแล้วก็ลูกปืนห้อยอยู่ในเบ้าเฟรมตัวนี้จะใช้กับ กะโหลกที่กว้าง86มิลขึ้นไปนะครับส่วนที่คุยกันวันนี้ก็คือตัว T47A ตัว T47A จะเป็นกะโหลกที่เป็นเกลียวเหมือนกันระยะเบ้ากะโหลก46มิลเหมือนกันแต่ว่า ตัวเฟรมระยะฐานกะโหลกมันจะกว้างแค่ จะใช้กับฐานกะโหลกที่เป็น68มิลถึง73จะแคบกว่าคราวนี้พอกะโหลกแคบกว่าตัวระบบลูกปืนมันจะห้อยอยู่นอกเฟรม นะครับตัวนี้จะเป็น T47A สิ่งที่ได้จากทำ เส้นผ่าศูนย์กลางที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นก็ หลักๆเลยนะครับก็คือรองรับ torque ได้เยอะขึ้นแล้วก็คือพูดง่ายๆ stiff กว่าเดิม super stiff ก็ได้ มันเป็นการพัฒนาของ ตัวอุปกรณ์จักรยานให้เสถียรขึ้นให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็เป็นโมเดลตัว แรกที่เราเริ่มนำเข้ามาใช้ก็จะเป็นตัว Overlord เนาะ